อ่ะกราบสวัสดีครับ พบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ก็จะมีเทคนิคดีๆมาสอนนะครับ เป็นการแทงหูบัวนะครับ ในการแทงหูบัว วันนี้ผมก็จะมาแทงให้ดู สองสาม แบบนะครับ คือหูบัวนะครับ วันนี้นะครับเป็นหูบัวตัดมาจากเลเซอร์นะครับ อันนี้ก็จะแต่งง่ายหน่อยแต่งง่ายแทงง่ายหน่อยนะครับ หูบัวตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพราะมันเป็นทรงหูบัวมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดออกจากเครื่องมามันก็เป็นทรงนี้แล้ว มันก็จะแต่งง่ายหน่อยนะครับ อ่าต่อมานะครับ เป็นแต่งหูบัวบานนะครับ นะครับ หูบัวบาน ตัวนี้เป็นเลเซอร์ตัดออกมานะครับ เป็นเห็นไหมครับ มันเป็นทรงบัวบานอยู่นะครับ ก็จะแต่งง่ายหน่อยนะครับ มันก็มีขยักให้นะครับ แล้วก็ จะมีแต่งหู หูบัวนะครับ ตัดมาหูบัวนะครับ แต่จะแต่งแต่งให้เป็นบัวบานนะครับ แต่งให้เป็นบัวบาน ตัวนี้คืออยู่ที่ไอเดียเรานะครับ ไอเดียของเราว่าเราจะแต่งออกมาเป็นทรงไหนแบบไหนนะครับ ก็จะแต่งออกมาใกล้เคียงกับลักษณะประมาณชิ้นนี้นะครับ ตัวนี้แต่งมาจากเครื่องนะครับ เครื่องตัดออกมาแบบนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่า แต่งจาก หูบัวธรรมดาก่อนนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ แต่งแบบไหน นะขอขยับกล้องนะครับ โดยการใช้ตะไบท้องปิงนะครับ <coughs> ในการแทงนะครับ นี้ผมจะแทงเข้าใต้ห่วงนะครับ อ่า นี่แทงเข้าใต้ห่วง นะครับ สองข้างเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตะไบ ในการลบลงนะครับ ลบขอบลง คือทำเป็นทรงคล้ายๆหลังเต่านะครับ แทงเป็นคล้ายๆทรงหลังเต่า อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมเอ่ย ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงตรงนี้นะครับ นี่เป็นแทงหัวบัวตูมธรรมดานะครับหัวบัวตูมธรรมดา อ่าชิ้นต่อมานะครับก็จะมาแทง นี่ครับ เป็นหัวบัวบานที่ว่าตัดมาจากเครื่องนะครับ ตัดมาจากเครื่อง นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะแทงเข้าใต้ห่วงเหมือนกันนะครับ แทงเข้าใต้ห่วง โดยการใช้ตะไบท้องปิงเหมือนเดิมนะครับ <coughs> นี่ครับก่อนอื่นก็แทงมาอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ก็จะแทงบ่าบนนะครับบ่าบน แทงลงมาหาห่วง ทั้งสองข้างนะครับแทงลงหาห่วง อ่านี่ครับก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็จะใช้ตะไบกลมนะครับตะไบกลมเล็กนะครับหางหนูเล็ก แทง ลงมาที่ห่วงนะครับ อ่าเนี่ยครับจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ตะไบสามเหลี่ยมนะครับในการเก็บนะครับค่อยๆเก็บนะครับ ตัวนี้ก็จะแทงให้เป็นโค้งนะครับ อ่านี่ครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับคราวนี้ เราก็จะมาแต่งด้านบนนะครับเราก็จะมาแต่งด้านบน โดยการใช้ตะไบท้องปิงนะครับท้องปิงเล็กก็ได้นะครับท้องปิงเล็กกลางใหญ่ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ท้องปิงเก็บลงนะครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็ไปลงกระดาษทรายได้เลยนะครับนี่ครับ อ่าคราวนี้นะครับ ก็จะมาดูตอน แทงหูบัวธรรมดานะครับ หูบัวธรรมดาให้เป็นบัวบานนะครับนะครับหูบัวธรรมดาให้เป็นบัวบานแทงยังไงนะครับ อ่ามาดูไปแล้วครับ เช่นเดิมครับ แทงเข้าที่ห่วงครับ เห็นไหมครับ แทงออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นไขว้ขึ้นมาเป็นกากบาทนะครับ แต่ตรงบริเวณกากบาทตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงกากบาทตรงนี้นะครับ ผมจะมา กะขึ้นเหนือขึ้นนิดนึงนะครับ ใช้ตะไบท้องปิงหรือตะไบสามเหลี่ยมก็ได้นะครับแทงลงไปนะครับ นี่ครับก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัวที่ว่าเราทำเป็นกากบาทนะครับ ตรงบริเวณกากบาทเราก็จะใช้ตะไบ หางหนูนะครับตะไบหางหนูตัวเล็กนะครับแทงลงนะครับ แทงตรงบริเวณที่ว่า เป็นรอยกากบาทขึ้นไปนะครับ อ่าครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ตะไบสามเหลี่ยม ลบมุมนะครับลบมุม ลบมุมตรงที่ว่าเรากากบาทไว้ครับ
ไปไหนอีกแล้วเดินทางก็เที่ยวแล้วเราอ่ะ เที่ยวแล้วเหรอ
นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราเก็บมุมตัวนี้ได้แล้วนะครับ คราวนี้นะครับเราก็ ตัวโค้งตรงนี้นะครับ ตัวโค้งตรงนี้เราก็ใช้ตะไบท้องปิงในการแทงนะครับ แทงลงไป
ถึงเวลาจะออกเที่ยวเดียวเรา นะ ไอ้เที่ยวนี่น่าตึ๊กจ้ะ เดี๋ยวแต่พอนี่เดี๋ยว เวลานอน เวลานอน เล่นกัน เออ ถึงเวลาเที่ยวถึงเวลาเที่ยว ปากเริ่มขยับแล้วนะ
เนี่ยครับ
ปากเริ่มขยับแล้ว
ก็เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
ได้เวลาจะเที่ยวแล้ว
ด้านบนแล้วก็แทงลงมาหาห่วงเหมือนเดิมครับ
สมใจ โกตกโกตก
คล้ายๆกันนะครับแทงลงมาหาห่วง
เนี่ยไม่ต้องสมใจแล้วล่ะ
ที่ว่าหยักบนนะครับ เห็นไหมครับหยักตัวบนนี่แทงลงมาหาห่วงนะครับแทงลงมาหาห่วงแล้วตัวนี้เราก็ลบมุม
รัดเล่นหรือเปล่าเล่น รัดแขนเล่น ไม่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 ไป ไม่ไปไม่ไปก่อน
อ่าครับ ใช้สามเหลี่ยมเก็บหน่อยนึงนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเก็บงานนะครับตรงบริเวณตรงโค้งตรงนี้นะครับให้มันโค้ง slope นะครับ
ได้ก็คือ ใจ เที่ยวเราอ่ะ เราเที่ยวเหรอ ยิ้มอย่างเดียว
อ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะไปลงกระดาษทรายนะครับ เราก็จะนำไปลงกระดาษทรายนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนผมลงกระดาษทรายแล้วปัดเงาเสร็จอีกทีนึงนะครับ อ่าครับมาต่อนะครับคราวนี้นะครับก็จะให้ดูนะครับ อันนี้เป็น หูบัวนะครับหูบัวที่ทำจากเครื่องนะครับ ที่ตัดมาจากเครื่องนะครับเห็นไหมครับ จะออกเป็นมาเป็นแบบนี้นะครับ บัวบานนะครับที่มาจากเครื่องนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนบัวตูมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นบัวตูมที่แทงมือนะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ จะเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่าออกแบบมาเล็กนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บัว เครื่องบัวมือนะครับ ก็จะคล้ายๆกันหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้จะใหญ่และก็สูงหน่อยนะครับ นี่เป็นบัวตูมบัวบานนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนล ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ